เปื่อยพี่น้องเว้ย โอ้ เนาะ โดย
หลายเด้อ
อ่า หมู จะเจ้าจะได้กินบ่เนี่ย หากเรื่องของเจ้าจะได้ก็แล้วแต่เจ้าแล้วเขาซื้อมาให้นะ คือคือ โอ้คือแต่งตัวที่เท่าแท้หมดเลย อย่าบอกว่าลิปสติกทาอีก พอคือ โดยโดยสบายดีอืม
ที่บ้านเราที่บ้านเรา
อ้าวบ้านเราก็มา ฮอดเฮือนเพิ่น อีกแล้วเนาะช่วงเช้าคือเก่าพี่น้องเว้ย อืมแต่ว่าก็เช้ากับฝนตกคือเก่าทางเข้ามากะว้าโธ่ เปียก ปันไก่ตกน้ำลุกหนวดก็ได้ <laughs> เนาะ โอ้พี่น้องน้ำไหลทางด้วยด้วยด้วยอยู่พู เห็นมั้ย มันเสียดายเบิ่งโฮมอยู่ห้วยผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนี่ย หากทางเข้ามาน้ำจนท่วมรถ นี่มันโยบแล้วตอนกินนี่ทางเต็มเบิด เนาะว่านี่ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกุทุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางเหนือการยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะก็สิ่งขาดเลยคือเลยก็คือขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกุทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม ให้กำลังใจกับทางหนวดเบิ่งด้วยบ่ขามโฆษณาเนาะพี่น้อง ฮะก็อยู่เพื่อนอยู่ซ่านของน้อง พรเพิ่นเป็นอาที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มาก่อนสร้างพี่น้อง <laughs> ลุงหนวดนี่ก็ได้ สร้างธนมาพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวสร้างยังค่าไถหน้าอยู่ประจำป่านนี้ก็ได้เนาะ ฮะเดี๋ยวกับเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเลย ชิ้นหมู คือชิ้นหมู จิกมันชิ้นจักเป็นอย่างมัน พี่น้องเลย ชิ้นใหม่น้องเลย สั่งชิ้นมันเนี่ยเนาะเอาแต่ โอ้ สั่ง มาก่อนสั่งได้หมดเลย
ปตีนานกับประกอบปตีกูนะฮะ
โอ้ เนาะ อ๋อ โอ้ยใหม่นี่พี่น้อง ถือผล มันเกลี้ยงมันยังเหลื่อม ไม่เปื่อยพี่น้องเว้ย โอ้ เนาะ พอดี มีทาง เอฟ ซี เพิ่นเนาะคอมเมนต์มาบอกว่าลุงหนวดว่า อ่าลุงหนวดว่า เร่งเบิ่งประตูให้เด้อว่าประตูน่ะว่าคือว่ามันเป็นเย่ๆเป็นแบบ ไอ้ อ่าบ่ซื่อกันบ่ได้จังไดเนาะเพิ่นบอกอะ แบบมัน เออ ว่าจังไดเนาะลุงหนวดก็ยังบ่สังเกตเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามันคล้ายๆว่า เอิ้นจังไดมัน มันยุ่ยออกหรือว่ามันโชนออก หน่อยก็ออกถือขึ้นออกเลย เนาะ หรือว่ามันบ่ได้มันบ่เที่ยงมันบ่ได้สากบ่หรือว่าจังไดเนาะเว้ย เนาะ มาทางนี้ โอ้ย ทอดไข่ อืมสบายดีเด้อโดยโดย
ก็สบายดีจ้ะ
โอ้
สบายดีอัน
อย่า อ่ารอบสองซะ เอาหาคำว่า ทอดไข่บ่นั่นก็ได้
อ๋อ
โดย
หลายด้วยนะ
อ่า หมู จะเจ้าจะได้กินบ่เนี่ย หากเรื่องของเจ้าจะได้ก็แล้วแต่เจ้าแล้วเขาซื้อมาให้นะ เนาะ อืม มีน้ำเนี่ยจักหน่อยน้ำเข่าฝนตก
กินเจ้าหันไหม
อ่า บ่เป็นอย่างไรบ้างเนาะ
เออโดยเป็นไง
อ่า ฟ้าไฟเพิ่น ไฟเพิ่นมันจะได้กินนี่บ่
ไข่นี่
แม่นมันสุกได้บ่น่ะ ลุงหนวดว่ายังบ่ทันสุกนั่นน่ะ
ไข่
ไข่น่ะ มันไฟจะบ่ฮ้อนเนาะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว ว้าบอกไปเรื่อยๆ ให้มันนั่นกันหน่อยนึงหน่อยก่อนให้มันเหลืองๆอืม
จะตะจ้าไปไหนไปจะนะ เข้าหัวน่ะ บัดเบ็ดไปตัว
ยังบ่ได้ตื่นยังหายตื่นนอนยังตายังบ่ตื่นอยู่เนาะ หลับเพราะอันพรคำ เออ อื
คือตัว
ม
กล่องในเปื้อนนี่จะคือ เกิดจาก โอ้เป็นเกมตากับเรา คือจะมาพูด อายุชีไป
ทีนี้คือว่าหมูกินต้นมะฮุ่ง
ฮะ
หมูกินต้นมะฮุ่งวะ
โมกินต้นมะฮุ่ง
แม่น
ไอ้นี่เลย ตาเลยบาละได้เลย
นี่มันหมูกินต้นมะฮุ่งวะท่าน
โอ้ ยังเหลือแต่อยู่ หกโพน
พ้นจากใจ ยินยินทั้งพ่อกับแม่ว่าว่า หมูกินต้นมะฮุ่งแล้ววะมันกินยามกลางคืนแล้ววะ
อ๋อ
เออ เออสบายดีทำเด้อทางนั้นเด้อ โดยโดย
บดด้วยขนาดทาง น้องปลูกเนาะ
อืม
แค่เดียวต้นมะฮุ่งค่อยปลูกคน
จะว่าสิรอดแต่ของลุงหนวดจักค่ะอันบอกไว้
เป็นไงวะปลูก
โอ้ยเนาะ
มาทางลุงเฮิมเพิ่นได้บ่ได้ข่าวมาบ่
มื้อนี้บ่
เลย
สิเข้ามาอยู่จะอาจสิสวยจักหน่อยนะ
อ๋ออ้าวบ่ได้นอนพร้อมกัน
มันนอนคนละห้องเนาะ
อ๋อ
มันนอนคนละห้องก็เลยลุงออกมาก่อน เพราะว่า ออกมาเช้าแน่จักหน่อยออกมาสวยมันสิ อย่ามันตกคืนนี่แหละขนาดว่า ตอนแรกลุงหนวดว่าสิมาก่อนผล
อ๋อ
แต่ผลท้ายว่าผลมาก่อนลุงหนวด <laughs> อืม
แต่ลุงบอกมันให้ถ่าคิดว่าอยากไปหาหน่อไม้กิน
อืมบ่ ไปหาหน่อไม้น้ำมันเนาะ เจ้าน่าจะไปหาหน่อไม้นะ
เลย สวนน้องนะ
ลุงหนวดอันบ่แม่นอันลุงเฮิมนะ
ก็ได้
ลุงเฮิมสิชวน หาหน่อไม้บ่
บ่สิชวนน้องขึ้นไปหาหน่อไม้กินตอนเที่ยง
โอ้บ่ไปก็ได้มื้อนี้ อาจจะกินแต่หน่อไม้รายเดียวกับ ลูกกับพ่อถามหา
ลูกกระเพาะถามหาเป็นอิหยัง
ฮะ
ลูกกระเพาะถามหาเป็นแบบใด
ลูกพ่อถามหาเป็นแบบไหน
เลย ลูกกระเพาะถามหา ยังคือถามหาลูก
ฮะ
มันยังคือถามหา
มันเป็นยังถามหาบ่
เลย
เอ้ยเนาะคุณหนวดสิมันได้แบบไหนเด้บาดนี้คืออันคือนี่เนาะ
อ่ะกินยัง
อ่า ลุงหนวดคันสิว่าบ่ตรงๆกะ คือ กินแต่น้ำมันดูๆน่ะ สิเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อ
ลุงหนวดก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยว โรคกระเพาะถามหาคือเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ
เลย
อืม งง อ่าคืองงกับลุงหนวดอันว่าโรคกระเพาะถามหาพี่น้องเว้ย อืม โหตอนแรกสิพากันไปหาหน่อไม้
เลยแต่คิด
อืม
จื้อได้ว่าถ้าลูกคนน่ะบ่ไปไสเด้อมื้อนี้ไปอยู่
อืม เฮ้ย เจ้าไปลุงหนวดเขามาบ่พ่อเจ้าลุงหนวดสิไปนั่งคุยกับไผ เนาะ สร้างก็ยังบ่ทันมาอยู่ สร้างก็บ่แม่นพุ่นละ เวลาเก่าเวลาเดิมพี่น้องเอ้ย <laughs> เก้าโมงสิบโมงบ่ เพื่อเราถ่ายฐานะแล้ว อันหมูกินต้นหมูหุ่งกินเบิดจักต้นแม่
อีกต้นหนึง
กินต้นหนึง
นี่อะไรนี่
อืมแม่เป็นเนาะสบายดีแม่เด้อ โดยโดยโดย
อ้าวสบายดีพี่จะขอบใจ
ดวงดวงที่ดวงแดนมาที่
สบายดีมาขอบใจ
แม่ แม่รักว่าดวงที่ดวงแดนแล้วพี่น้อง
เออ
อืม
ตัวเลยแห้งแรกแล้ว
อืม
เลอะเลอะลุงนี่ละ
อืม
กลางกันว่าเลอะลุงนะ
อ๋ อ เจ้าจะได้กินละเห็นลาบโบหรือว่าหมูนี่
อะไรได้
คำว่าจะกินแต่ไข่เจ้าคือจะบ่พอกิน เนาะ
ถามแล้วว่าสิขัว
หัวอืมอ๋อเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ดเฮ็ดแล้ว
อันตีนได้ตื่นด้วยไหม
เออขัวก็ขัวแล้วกัน
อ่า ทานเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดอะไรกัน เฮ็ดกินในครอบครัวเจ้าหั่นแหละพอหนวดก็ซื้อใหม่กินกับ
เออกับตัวเนี้ยย่อช้างเชงอีกเด้
โดย
เองไงกินบ่เป็นกะยังใครแน่ลูกเอ้ย กินแน่นำแล้วนะโน่เสียช้าง
อืม โดย
มาเห็ดเอาใจโมงแล้ว
โดยโดยอ่า
หนาวจริงเออ อ้าวฟังงานได้ป่ะ
ฮะ ไปไป
โมโห
ฮะ
โมโห
เอาเฮ้ยเขาคือเนียนตัวกันแค่จ้ะ เออ
แบบคนเคยรู้จักกัน
นี่ก็ โอ้ คนหูจัก
เลย
หลีดเพนเก่าจัก
บ่แม่น
<laughs> คือมีความลับนะคือนะเออ
แฟนเก่ามาแต่ไส แบบคนเคยรู้จักกันไปดอง
โอ้เคยไปดองหูจักกันในงานดอง
เลย
อืม เพิ่นแนมเข้ามากินแนมสิเนาะ แนมจะว่าโอ้ มีผู้ว่ามาจีบไปจักเนาะ อ่า
บ่มีดอก
อืม
ฝนตกจังสิผู้บ่าวอยู่ที่ไส สิมาลงเอ้ย
เห็นบ่
นะ
อืม บ่มีก็ ธรรมดา คือว่าใจภาษามันก็ต้องมีผู้บ่าวธรรมดาเนาะพี่น้องเลย อ่า เพิ่นเอิ้นคือเพิ่นว่าไม่ใหญ่ต้องมีผี
อ๋อ
อ่า คนผู้งามก็ต้องมีชู้มีผู้บ่าวมีผู้แพ้ว มาแอ่นมาล้มมาตอมเป็นธรรมดา
อ๋อ
เนาะ
ทางนอกนี่บ่งามลุงเอ้ย
อ่า ฮะ
ถามว่าทางนอกนี่บ่งามบ่มีดอก
เอองามบ่งามความหมายของลุงหนวดว่าซื่อ <laughs> ว่าตัวไผเว้าคือบ่งามฮะโอ้ มื้อนี้
กึไปเอิ้ม
ฮะ
คอยเว้าเอง
อ่าเห็นบ่ บ่งามจังได๋ลิปสติกมาทาอันคิ้ว <laughs> นี่ ไว้จักหน่อยก็สร้างกันมาพี่น้องเว้ย ตอนนี้ก็นั่งคุยกับกึไปก่อน เนาะ
เลย
คือก็ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
ยัง
อ่าเอากับ เฮ็ดกินด้วยแหล้ว
เฮ็ดกินอยู่เทิงเด้
เขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่เทิงบ่
โดย
อืม
ลูกนี่
เอ้า
คือตะน้องตังนั้น
มาเยี่ยมมายามอืม
เว้ย
งามตัว
Tak belek ni kau kau.
อืม
Kau ceban kena kena.
ไปจ้างเลย
เขียนสุดพี่น้อง เลย
Tak tam ban
ที่ปรามเปไป
Ai bảo ai đó chè bằng chè đó.
ตะบ้านหนึ่งจ่าเนี่ยบ้านตะเละหนึ่งจ่าเนี่ย
เขียนสุดมานี้อ่ะ
Cenak nah.
นี่นี่การมาเนี่ยนี่นี่เย็น
โอ้ ปัดกวาดเป็นนาทีเรียบร้อยเนาะ
มันไปไปแจมันไปเตียบเตีย
อ่าตัวพี่น้องเกี่ยง
Tạ lưới lưới tạ lưới liệt cô thì thợ lò thì thợ khăn.
ผัก เรียน เบอร์ อ่ะ
Cứ này tôi cứ tự lời tự phán.
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา
ไม่อะไรต่างๆคุณเลย
เอาครับ มันกงพี่น้อง คือมันกงเนาะ อืม กงเป็นคนพี่น้องคนว่าดีจักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน เอาเบิ่งจ่อสิมันกับว่านั่นเด้อพี่น้องเว้ยเบิ่งก่อน เบิ่งดีๆก่อน
Cô tăng kè là gì đây?
อืม ก็โอเคพี่น้องเนาะเขาบ่ได้เนาะ
Này จะไปโจโยเลย
เนาะ
ต้องเนื้ออันตรวชื่อ
กะเชียงบอกจ้า
แผ่น ยังอยู่จักแผ่น
แล้วก็เชียงบอกเฉลยยองเลยเด้อ ก็อนตตะจา
แผ่นนี้ ยังบ่ได้ใส่หนึ่งสอง สี่ ห้า ยังหกแผ่นพี่น้องเว้ย
กูรู้
เนาะ แผ่นเจ็ดแผ่น อืม แผ่นเท่านั้นครับ จังมุ สิเหลือ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเว้ยเนาะเหลือแจนั่นแหละพี่น้องเว้ย
บ่ใจได้โจเถอะเอาคือบ่ใจ
ถ้าสร้างกันมากก็คือสิตั้งวงกบนี้พี่น้องเว้ย ตั้งนี้วงหนึ่ง เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตั้งแล้วหรือบ่นี่
ลุงไหม
ฮะ
ไหม
Dạ là con, ồ, lục là lục là. Lẹ, thường lẹ ăn.
ครับ
Bác cam ơi mẹ đấy bác cam.
ตั้งวงกบนี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นนะสิน่าสิแล้วเนาะตั้งวงกบพี่น้องเว้ยเฉพาะตั้งวงกบ อืม
น่ะบ้าน
ต้องครบแล้วก็เดี๋ยวแต่ไม่เป็นภาษาลาก็รอเนาะเนาะ รอโอ้ พอดพี่น้องเลย
มากะชะ
อืม
เทอิตใจ
มันก็ จีกระโพด โอ้ ไม่ไม่มันคือ มันคือเหละอิ่มๆสิเนาะทานเนี่ย โอ้
ทานอีหยังแรงสิ
ไม่เนี่ย ทานไพ่มันคือโบแดง
เอ้า แล้วมันจะแดงใช่ไหมลุง
เดี๋ยวคือบุลุกกันนะ
บ่มีพื้นเนาะฝนตกเลยนะ
ลาพร
ผ่อนคำ
พรคำ
โดย
หั่นหมู
โดย
โอ้
เราเฮ็ดกินได้แซ่บกว่า
เอาเบิ่งเด้อลุงหนวดขึ้นไปเบิ่งเทิงกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ไหมลุง
ฮะ เอาเบิ่งน้องเบิ่งเทิงก่อนพี่น้องเลย ฮะ เออมันอยากกินเทือนชั้นเนี่ยคือเด้อ เมื่อเบิ่งในครัวทางนี้ ครัวบ่ฝนตกคืนนี่ อันพระบ่ อืม อืม เครื่องห้องครัวกับหม่องนอนยังเป็นหม่องเดียวกันอยู่ เอาไปไหนเป็นงัวเจ้าไว้เฉยนี่คือบ่เห็นหมองไว้ เออ อืมอืม เออ เปรกเบิดติ
หมดแล้ว
อ๋อ เอ้า แบบว่า เศษ เศษแป้นเศษยางเรือนี่เฮ็ดตู้เด้อ เฮ็ดเฮ็ดตู้อันไว้ ใส่ถ้วยใส่บ่วง มันสั่งไว้เป็นอ่าสัดเป็นส่วน มันสั่งสะอาดสะอาดเด้อ เนาะ ครับ
แต่โตอะไรจะงานโตแบบ
อืม ลงเลย เอาลงตารางไปให้น้องเพิ่น อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเปียก <laughs> ตก อืม กอง อ๋อ เนาะมองเยอะเพิ่นกินก็ ครับนี่ก็ว่านะหม้องนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อจะได้ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นก็จัก <laughs> เฮือนใหม่เฮือนใหม่สิแล้วก็จักยามใดละอืม อืม เออ ลงมาตารางอยู่พิงไฟคือก่อนหนาวหนวดได้ <laughs> เขาคือ เนี่ย
ลุงจะกินน้ำปะ
ฮะ ใช่ป่ะ เอ้าเจ้ากินน้ำมันสิ หึ
กินไม่เหรอ
เป็นจักหมาน่าจะกินนะ คือยิบเขาจะเศร้านะคือเนาะ มันนี่
โมงด้วยลูก
ฮะ
แต่โมงนะ
แปดโมงปลาย
โมง
ปกติกินข้าวเช้าจักโมงอ่ะ ปกติกินข้าวเช้าจักโมง
โอ้โห แบบเห็นมาชนีแล้วอยากกิน
อืมคือว่าบ่มีโมงเนาะ <laughs> มันบ่มีโมงพี่น้องเอ้ย
เลยกินอะไรก็ได้
อืม บางเทื่อก็เช้า โอ้เอา มาเด้อโอ้พี่น้อง จนไหม้ นั่งเผาอยู่เลยฮะ ขนาดคือนั่งเผายังไหม้เนาะ จัก
แข็งลูก
โอ้ โอ้โห มันพอเห็ดเอาไปเห็นแนวไว้ได้นี่
<laughs> จับจับเป็นเป็นเรื่องเรื่องหมดแล้ว
เพราะ อืม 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 โอ้ยแข็งกึเอ้ย ทำอ่อนแทบอยู่ เนาะ เบิดวันสวนจ้ะล่ะ
บ่ ไม่ได้ไปเบิ่ง
ไม่ได้ไปเบิ่ง มีเวลาไปแล้ว
แบบไม่ได้ไปมือหนึ่งสักมือก็บางทีก็มัดหลายคนเลย
อืม คนรักบ่ มีบ่
ก็ไม่รู้
มีคนรักคนอย่าง อืม ลุงหนวดเขี้ยวบ่ไหวหรอกพี่น้องเลย ฮะ
กินมาได้ก็กิน
อืม แข็งเนาะ โอ้ย มา มาครับ สำหรับคลิปนี้นึกว่าก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปเพื่อนเนาะให้ทั้ง น้องละพรเพิ่นนำลาทั้ง
ไหว
โอ้ยโดยโดยเดี๋ยวพบพ่อกันในคลิปหน้าเนาะ น้องเลย อ่ะเนาะบาเนี่ย เฮ้ยหน่วยมาถาสร้าง <laughs> ถาเบิ่งสร้างสร้างยังบ่ทันมาน้องเลยเนาะ ตอนแรกหน่วยมันจะมาก่อนผล <laughs> ผลบอดผลท้ายมาผลมาก่อนหน่วยเปียกคือเก่าตามเคยพี่น้องเว้ย เนาะ อืม ฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มา อัปเดตเฮือนซานของน้องพรเพิ่น ช่วงเช้าเช้าเนาะพี่น้องเนาะมากะ พอดีซี่หมูมาให้เพิ่น นำเพราะ เพราะว่า อ่ายันเพิ่นบ่มีแนวกินพี่น้องเว้ยเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปหาหน่อไม้น้ำมันตอนแรกเพิ่นว่าว่าสิไปอยู่เพิ่นว่า อืม อ่ะกล่าวเรื่องหน่อยที่ขอจบคลิปปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันได้คลิปหน้าเนาะ ลำลำมันด้วยเฮงปังเบ้อจุกุยคนอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้สบายดี